ครับ
อ่าทักทายนักนักแสดงจากซีรีส์ Don't Say No The Series นะคะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยใครอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ japhachara นะครับ Don't Say No The Series ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จาก Don't Say No The Series นะครับ
สวัสดีครับผมสมาร์ทจาก Don't Say No The Series ครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับจาก Don't Say No The Series ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ต้องเกริ่นก่อนว่าความตื่นเต้นเนี่ยมันเริ่มจากตั้งแต่เราแบบว่าได้ได้ได้อ่านบทแล้ว
อืม
พอมัน เรียกพอเราไปถ่ายปุ๊บ มันก็บอกว่ามันก็ประติดประต่อกับการที่อ่านบทก็มีความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอีกจนจนถึงวันนี้ครับ ที่จะได้ on air วันแรกแล้วทุกอย่างคือมาครบเลยทั้ง ทั้งตัดต่อแสงสีเสียงมันครบมันรู้สึกว่า เออเราแบบ เราเราอยากดูผลงานที่เราทำมาอยากดูความตั้งใจของเราอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าแบบ ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
character แต่ละคนหน่อยค่ะว่าเอ้ยเป็นยังไงตัวเราเล่นเป็นอะไรเอ่ย
ครับก็ผมรับบทเป็น เขาจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆกลุ่มลุ่มลึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นคนคลั่งรักมากครับ ก็เนี่ย
อืม ข้างรักกับใครคะอ่าแนะนำตัวคนต่อไปเลย
อ่า
<laughs>
กับกับ ตัวละครผมครับผม ตัวละครผมชื่อเฟียสครับผม ก็เฟียสครับก็ ในในในเรื่องของเขาเนี่ยเขาก็ มีความเป็นเขาสูงแล้วเราก็จะเห็นแบบ ในมุมที่เรายังไม่เคยเห็นมากขึ้นครับผม เมื่อก่อนเราจะเห็นเฟียสเดียวนะครับ แบบว่า ในมุมแบบแบบที่เราเคยเห็นกันไปครับ แต่พอพอมาในเรื่องเนี้ยเรื่องของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งเพื่อน เห็นทั้งแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นทั้งพ่อืแม่
อ ม
มันก็ ทุกอย่างมันจะส่งผลให้แบบว่า ให้เราเห็นนะว่าเฟียสเป็นคนแบบไหน แล้วก็เห็นในเห็นเฟียสในหลาย ๆ ด้านมากขึ้นครับผม
ต่อไปเลยค่ะ
ของผม ผมรับบทเป็นลีออนฮะลีออนเขาก็จะมีความแบบ ขี้เล่น แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับอะไรเลยชอบเรื่องที่มันไร้สาระฮะแล้วก็มีความเป็น
อืม
เพย์บอยหน่อยๆในตัวครับผม เป็นคนที่ไม่รู้จักกับความรักครับผม จนที่เขาไปเจอกับ คนคนหนึ่งซึ่งสอนเรื่องความรักให้กับเขามันก็เหมือนกับว่าคนคนเนี้ยทัดอะไรบางอย่างในใจเขาก็แบบเอ้ยคนคนคนนี้มันมีอะไร
อืม
ก็เลย ตามตามไปจีบคนคนนั้นครับ
ก็เรียกว่าจากเสือกลายเป็นแมวเลย
ใช่ฮะ เป็นแนวให้คุณ พบพาน
เป็นการ
อ่า
ส่งมาเหรอ
ใช่ครับพี่
เป็นการส่งส่งต่อ
ใช่ครับ
ครับผมก็สำหรับภพพานครับก็คือภพพาน character จะเป็นคนที่ เขาเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวครับแล้วก็ มีความสุขอะไรกับสิ่งเล็กๆน้อยๆของเขาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการแบบการถือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่กับตัวเองอะไร
อืม
แล้วก็แต่
คือเหมือนเราจะเป็นมีคนเป็นโรคมีโรคส่วนตัวอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวคือไม่ไม่ไม่ ไม่ที่จะเข้าใครก่อน อืมแล้วก็
อืม
เขาเป็นคนที่มีความแบบตั้งใจแล้วก็จริงจังกับความฝันของเขาเหมือนกัน
แบบนี้ตอนเราโดนจีบมันก็ยากใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าเอ้ยเขาต้องทลายกำแพงในความแบบชอบอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงของเรา
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกพันก็คงไม่ไม่ไม่ได้อยากจะให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับเขามากอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็ ก็ต้องไปดูครับว่าลีออนจะทำยังไง
<laughs> อ่ะพูดถึงแบบกระแสบ้างค่ะแฟนๆเนี่ยเรียกว่าฮือฮามากตั้งแต่ก่อนซีรีส์จะ on เลยแถมแบบว่าเนอะ แถมแบบว่าจนงานแถลงข่าวที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็แบบอุ้ยตื่นเต้นมีการมาคอมมงคอมเมนต์เราได้อ่านคอมเมนต์ของแบบแฟนๆซีรีส์บ้างไหมคะ
ก็มีได้อ่านบ้างครับก็ไปอ่านมา ก็ผมก็ไปเจอคอมคอมเมนต์ที่ทั้งแบบคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้หนักในเรื่องดราม่าฮะแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่มันมีทั้งโรแมนติก
อืม
comedy มีครบรสฮะ
อย่างคนอื่นบ้างค่ะมีคอมเมนต์ไหนที่ touch ใจเราบ้างไหม
ก็มีคอมเมนต์แบบว่า อ่าอย่างที่น้องเกริ่นไปแล้วว่าอาจจะมีคอมเมนต์แบบว่าเนี่ยมีแต่ดราแบบต้องเป็นดราม่าหนักๆมาก
อืม
ว่ามันไม่ได้มีแค่ดราม่าแน่นอนมันยังมีอะไรที่แฝงอยู่ในทุกๆ อี พี ที่มันแบบเขาเรียกว่าพุ่นเรื่อยๆครับผมว่าอยากให้ทุกคนติดตามอย่าพลาดแม้แต่ อี พี เดียวหรือว่าเบรกเดียวเลยเนี่ย ก็อยากฝากทุกคนติดตามจริงครับ
ใช่แล้วครับ
ค่ะอย่างอย่างความดราม่าเนี่ยมันก็จัดเต็มด้วยไหมเรื่องนี้ถ้าพูดถึงไม่ได้มีแต่ดราม่าแต่แต่แต่ใน part ของดราม่ามันเป็นยังไงบ้างคะเรื่องเนี้ยคนดูจะเสียน้ำตาขนาดไหนจากที่ได้ดู teaser ไปก็โอ๊ย ก็เศร้าแล้วนะ ดูมันเป็นความรักที่แบบ
ครับผมผมคิดว่า
คนดูคนดู
ทุก
เสียแค่แต่ว่านักแสดงก็คือเสียไปหลายเทคอยู่นะ
มัน
<laughs> อ่ะพูดทีละคนสำหรับสำหรับซีนดราม่าของแต่ละคู่เนาะมันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ ก็ซีนดราม่าของคู่ผมเนี่ยผมว่ามันเป็น เขาเรียกว่า ความอุปสรรคของคู่คู่รักดีกว่าว่าว่าแน่นอนว่าการจะเป็นคู่รักเนี่ยมันต้องมีบางอย่างที่ต้องปรับเข้าหา เนี้ยสิ่งไหนที่มันรับได้รับไม่ได้เนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้แหละมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าจุด อ่าขุ่นมัวในใจอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่แสดงถึงเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดราม่าลึกๆอะครับแม่ผมว่าทุกคนต้องติดตามจริงๆว่าอันนี้ที่แบบ นี่คือไม่ใช่นะกลัวหลุดก็อยากให้ติด ว่าดราม่า
นะคะอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งความดราม่าของคู่เรา
ก็พี่เจมส์เริ่มเลยพี่เจมส์ดราม่าเก่งมาก
<laughs>
เรื่องดราม่าต้องยกให้พี่เจมส์
ก็ ไม่จริงๆคู่คู่เราอย่างที่บอกว่าด้วยความด้วยความพบพานเขา เขาไม่ได้มีมีเป้าหมายที่จะแบบให้ใครเข้ามาอยู่แล้วอะไรเขามีเป้าหมายในเรื่องของความฝันอะไรของเขา แล้วซึ่งเหมือนกับว่าพอ พบพานกับลีออนเข้ามาเจอกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นมันมันมันเป็นคู่ที่เหมือนมีเป้าหมาย มีมุมมองในการใช้ชีวิตที่มันต่างกันอะไร อืม
ก็ต้องลุ้นกันหนักหน่อยใช่ไหมสำหรับคู่นี้
ใช่ครับ
ก็ว่าครับ
อ่ะน้องเฟิร์สค่ะน้องเฟิร์สของของตัวเราเมื่อกี้ทางคู่เราพูดไปแล้วตัวเรา มันเป็นประมาณไหนความดราม่า
คือ อ่าคือเฟียสอะเขาเขาก็ดราม่า
อ่ะ <laughs>
เฟียสเขาก็ดราม่าในในเรื่องของความรักของของเขาระหว่างตัวเฟียสกับตัวเลโอเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอเป็นเพื่อนแล้วมาเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างจะต้องปรับจูนกันแบบอะไรที่อะไรที่คิดว่า สิ่งที่เราเคยทำได้ตอนนี้มันเหมือนจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่เข้าใจมันก็จะมีอะไรบางอย่างทำให้ เกิดตรงตรงนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นใน part ของ ของแฟนกัน ครับส่วนใน part
อืม
ของทางแบบเอ่อสิ่งรอบตัวอย่างเช่นอุ้ย เอาเป็นว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
อันนี้กลัว spoil เนาะ
มีสิทธิ์มีมีมีส่งผลมาถึงตัวฟิด้วย
อืม
ครอบครัวเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
คือตัวเราตัวเราก็คือเป็นตัวละครที่ถูกกดดัน ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับประมาณ
จาก จากรอบข้างอ่ะพูดถึงใน part ดราม่าแล้วความจิ้นล่ะคะหลายคนต้องเอ้ยทุกเรื่องมันต้องมีความจิ้นแหละเรื่องของเรามันจะจิ้นหนักขนาดไหน
<gasps> จิ้นนะจิ้นจิ้นมากครับผมผมผมแสดงคือแบบโอ้ อะไรแบบพี่มันแบบ มันขนาด
<laughs> โอ้นี่โอ้นี่คือยังไงอะ
อะโอ้โหแบบ โอ้โหอ่านบทกันขนาดนี้เลยเนี่ย คือผม ก็ผมว่ามัน ผมพอผมแสดงผมก็ก็รู้สึกดีดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเรียกว่ามันเหมือนมันเป็นความรักที่มันดูโรแมนติกแล้วมันก็ดูน่ารักอีกแบบนึงพอเราแสดงมาเราก็รู้สึกมันมันทำให้เรารู้สึกนะครับ
อย่างรับรองรับประกันเลยว่าแฟนๆจะจิกหมอนกับคู่เราแน่นอน
ครับแน่นอนแน่ครับแน่แน่ เนี่ยคน ถอน
<laughs> ต้องกรีดด้วยใช่ไหมดูดูไปด้วยต้องกรีดไปด้วยถ้าไม่กรีดคือผิด
เมื่อกี้คือไม่ได้เลยนะครับเลย
อ่ะอีกคู่คู่นึงอะคะถ้าเกิดพอพูดถึงเรื่องความแบบจากจากที่ฟังฟังตัวเรื่องเยื่อมาแล้วอย่างพบพานอย่างเงี้ยเขาเป็นคนเก็บตัวแล้วความ love scene อ่ะมันจะมันจะมีน้อยน้อยหรือเปล่าถ้าแบบนั้น
อืมก็ ไม่น้อยฮะก็ตอนแรกที่ผมอ่านบทก็คิดว่า คือน่าจะเป็นคู่ที่แบบว่า ดูเด็กลงมาหน่อยเด็กจากคู่หลักลงมาหน่อยก็ตามจีบนู่นนี่นั่นเหมือน
อืม
puppy love อะไรเงี้ยครับผมแต่มีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมอ่านไปแล้วแบบอู้ โห พี่เจมส์รู้ไหมครับว่าซีนอะไร คุณรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ อย่าเพิ่งพูดเก็บไว้ก่อน
คุณรู้หรือเปล่า ก็
มันไม่
ดูเดือดอยู่ครับสิ่งนั้น
ขนาดนั้นเลย
แสดงแสดงว่าคู่รองก็ไม่แพ้คู่หลักเหรอ
ไว้มาดูพร้อมๆกัน
ใช่ไหมไม่
ใช่ฮะ
ก็
แพ้คู่หลักแน่นอน
ก็ถ้าอีกคู่หนึ่งเขาจิกหมอนคู่เราก็คงกินหมอนเข้าไปเลย
<laughs> นี่เราโดนบัฟนะ
พี่เจ
ทุกคน
ต้องไปดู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 
คู่รองเขาบัฟเราแล้วนะ
<laughs>
อ่ะให้แต่ละคนเมาส์กันหน่อยค่ะ
กินหมอนอยู่
ดูจากแบบความเฮฮาของพวกเราแล้วบรรยากาศในกองมันต้องสนุกแน่เลย เป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกอง
ครับ บรรยากาศในกองก็สนุกครับแต่ละคนเขาเรียกว่ามี character ที่แบบเป็นของตัวเองสมาร์ทอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เขาก็จะชอบแบบว่าเขาเขาชอบขี้หิวครับชอบชอบ
หิว
หิวบ่อย ดูเป็นเด็กหิวบ่อย
อืมอืม
กินนู่นกินนี่ ส่วนพี่เจมส์
กินนิดเดียวเอง
สมาร์ทบอกเขาว่าเขาแบบ เขาเรียกว่าเขาคุมดราม่าแบบแบบ เขามองเขาเรียกว่าอยู่อยู่นะ ส่วนคุณเฟิร์น แต่เมาเมามากไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนงอนนะ ให้เขาเมาผม
เมาเบาๆเอาแบบน่ารักกรุบกริบ
น่ารักน่ารักเหรออ่า ต้องต้องแหย่ขนมไปทุกๆสิบนาทีอะ
แสดงว่ากองนี้ต้องมีแต่
ไม่
พี่เฟิร์สเราคล้ายๆกัน
ของกินแน่เลยอ่ะ
ครับ
กองนี้ต้องมีแต่ของกินใช่ไหมคะทุกคนขับเคลื่อนด้วยพลังเขาเรียกว่าอะไรพลังของกิน
พลังงานพลัง
พลังงานพลังงาน
ก็ด้วยพลัง ใช่ครับทุกคนนะครับต้อง
อ่ะใครอยากใครอยากเมาส์คืนบ้างไหมเอ่ย ใน first เมาส์คืนสิเอาแบบไม่ต้องกลัวงอนเลย
คือผมจริงๆอะผมไม่ได้ขนาดนั้นจ้าพูดเวอร์คือ
<laughs>
ผมผมเป็นคนแบบว่าชอบอ่านบทไปละเพราะผมแบบทวนทวนบทให้มันแน่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเขาด้วยความแบบเขาอาจจะเห็นแบบเราอาจจะเครียดหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาเลยแบบอ่ะอ่ะอ่ะมาแย่มาแย่หน่อยเอาขนมหรือเอาอะไรมาให้อย่างเงี้ยครับคอยเอาใจ
อืม สรุปคือเขามาป้อนเราเราเลยกินเพราะว่าแบบเราเกรงใจเราไม่ได้หิวอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าเกรงใจครับเกรงใจล้วนๆเลย
เออเกรงใจความเกรงใจ
เป็นความเกรงใจครับผมจริง
ผมรู้ใจใจ
รู้ใจเรียกว่ารู้ใจดีกว่าเนาะไม่เกรงใจ
ๆไป
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วมีซีนไหนที่
เอาจริง
อ่ะพูดต่อพูดพูดก่อน
ๆครับ อ๋อจริงๆจาเขาเป็นคนที่เขาค่อนข้างข้างเขาเรียกว่า alert ตอนอยู่ในกอง มากกว่าครับแบบจริงๆเขาเขาก็ไม่ได้เล่นกับผมคนเดียวจริงๆเขาก็เล่นกับหลายๆคนเล่นกับพี่
คืออ๋อคือเขาชอบ เขาเป็นคนขี้แกล้งงี้ไหมคะแกล้งทุกคนในกองอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ครับแห้งครับ
จริงครับ
<laughs> ทุกคนขยักหน้าเลยอ่ะ
อืม
รัก
จริง
ที่ปกป้องน้องมาตลอด
<laughs> ขอโทษครับพี่
<laughs> อ่ะพอบรรยากาศสนุกสนุกแล้วมีซีนไหนที่ยากสำหรับพวกเราบ้าง
เอ็น ซี ครับ
อืม
แต่ว่าฉากแบบ love scene อะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่ามันมันยากเพราะว่ามันแต่ละแต่ละแต่ละฉากมันมันไม่เหมือนกันแล้วก็พี่ผู้กำกับเขาบางทีก็ปล่อยให้เราเล่นแบบไหลเรื่อยๆอะไรแบบมันแบบมันหมด dialogue มันหมดแบบจริงๆมันหมด cut ไปแต่ว่าเขาก็แบบอ่ะก่อนเล่นแบบตามแบบตามใจนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อ่ะต้องมานั่งดีไซน์กับจาแล้วก็แบบเอายังไงดีซีนนี้อย่างเงี้ยเอาประมาณไหนดีแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นความยากของแต่ละซีนว่าให้ให้มันแบบดูไม่เหมือนเดิมกับแล้วอะไร
ก็เป็นการความยากที่ต้องดีไซน์กันออกมา
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะสมาร์ทล่ะคะมีฉากยากไหมเอ่ย
ก็เหมือนพี่เฟิร์สเลยฮะ ก็คือ เอ็น ซี นะฮะ ยาก ยากมาก
รอ รอขั้น
จริง
เรา
จริง
แสดงว่าน้องเฟิร์สเอ้ยแสดงว่าสมาร์ทเนี่ยคือเล่นดีมากใช่ไหมฉาก love scene
ยืนหนึ่งครับ
ๆมันออกมาโดยธรรมชาติ
นี่นี่ <laughs>
ล้อเล่นฮะ ก็ผมอยากถามความรู้สึกพี่เจมส์ พี่เจมส์รู้สึกว่าฉากนี้มันยากหรือเปล่า
เอ่อถ้าอ่ะถ้าถ้านอกจากถ้านอกจากฉาก เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าสำหรับสำหรับเจมเองเจมว่าฉากที่คือด้วยความอย่างที่บอกว่าพบพานเขามีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเป็นเป็นน้องแมวอะไรเงี้ยแล้วคือความยากของมันก็คือเวลาเราเวลาเราเข้าฉากกับพวกสัตว์อะไรเงี้ยครับความยากคือในการที่เราจะ
มัน control ไม่ได้เนาะ
control ได้การที่เราจะ control ให้น้องเป็นไปตามตาม blocking ตามบทต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วคือ
อืม
เรามันไม่ใช่แค่เรากับกับน้องด้วยมันคือเราน้องแล้วก็มีสมาร์ทอีกคนนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
ทุกอย่างมันต้องมันต้องแบบไปด้วยกันอ่ะมันถึงจะได้อะไรเงี้ยครับมันก็เลยค่อนข้างค่อนข้างยาก
จริงๆแล้วเราชอบเลี้ยงเราเลี้ยงแมวอยู่แล้วป่ะคะในชีวิตประจำวันของเรา
ไม่ครับไม่ด้วยความยากอีกอย่างก็คือไม่เคยเลี้ยงแมวเลยแล้วก็เลยไม่รู้
อืม
เราจะต้องแบบอุ้มมันด้วยท่าทางยังไงด้วยด้วยแบบไหนให้มันให้ใช่ใช่
ยังไงอ่า
เอาจริงๆยากตรงสมานมากกว่านะเพราะว่า
ฮะ ทำไมทำไมมาออกตรงผม
ไหนสมาร์ทยังไงเฟิร์สเฟิร์สเขาเมามาแบบนี้
โอ้แต่ ต้องรัก
ผมทำไมมาออกตรงผม
หวยออกที่เราแล้วนะ
ก็คือที่ไม่บอกที่คัดคือไม่ได้คัดแมวนะคัดหมา
อ่ะคัดคัดผม
พัดพอสมาร์ท
เล่นละเล่นละเล่น
งั้นถ้า ในในสี่คนนี้ใครเป็นเจ้าพ่อร้อย take ไม่ถึง
อืม น่าจะไม่พ้นผม <laughs>
ก็ไม่ใช่
อ่ะ ให้น้องๆอ้อนแฟนๆหน่อยค่ะฝากติดตามเนาะคืนนี้แล้ว เวลายังไงทางช่องไหนบ้าง
ได้ครับก็เริ่มจากผมแล้วกันนะครับก็ ฝากไว้นะครับทุกคน Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับก็คืนนี้แล้วครับเริ่มตอนแรกนะครับแต่ว่าการมีทุกๆวันศุกร์นะครับที่ เริ่มตอนแรกที่หกสิงหาคมนี้นะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับแต่ถ้าใครดูย้อนหลังไม่ได้เนี่ย ใครดูไม่ทันเนี่ยสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง ไลน์ ที วี ครับก็ตะกุกตะกักหน่อย ต้องต้องพยายามนึกหน้าเฟียสครับถึงจะอ้อนเก่ง
อืมอ่ะ
อืม
ต่อเลยค่ะ
ครับก็
อ่ะมี
อยากจะบอกว่าเรื่องนี้พวกเราทุกคนเต็มที่มากแล้วเพราะว่ามันเป็นหนึ่งด้วยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราเราเป็นตัวหลักแล้วอะไรเราเหมือนแบบหน้าที่อะไรเราเพิ่มมากขึ้น เรารู้สึกว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยเรา ค่อนข้างทำงานหนักแล้วก็ เรียกว่าเราเรา เรา
ทุ่มเท
เททุ่มเทกับมันมากครับก็อยากฝากทุกคนติดตามครับผมแล้วก็ ขอบคุณครับขอบคุณพี่แตมขอบคุณพี่ๆทีมงาน New Plus ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอะไรก็แนะนำพวกผมได้เลย
เออมันต้อง
เออต้องให้น้องๆแนะนำหรือเปล่า
<laughs>
พี่ไม่เคยออกกล้องนะ อ่ะอีกอีกสองคนค่ะฝากฝากแฟนๆหน่อยมีอะไรอยากอ้อนไหม
ครับ ก็วันนี้เป็น อี พี แรกที่ซีรีส์ของเราจะ on air นะครับผม ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจทำกันมาก ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับ ทุกคนตั้งใจทำกันมากครับผม ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ดูไปดูไปพร้อมๆกันครับ
อ่าสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆแย่งไปหมดเราหรือยังเรามีอะไรอยากฝากไหม น้องเจมส์
ได้อ่ะก็ พูดไปจะหมดแล้วงั้นก็ขอฝากทุกคนนะครับติดตามพวกเรานะครับแล้วก็ Dance the Series ครับในช่องทาง มี My Y Official ด้วยครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะ
ครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย